นะฮะผมหมอ กฤษณ์ Surely จะมาเจาะลึกดวงของเขานะฮะ เรามาเริ่มดูกันเลยนะครับว่าคนที่เกิดในเดือนมกราคมนะครับในช่วงครึ่งปีแรกเนี่ยนะฮะเขาจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับโดยเริ่มจากใบแรกกันก่อนนะฮะเจ้าของชะตานะครับตามหลักโหราศาสตร์ของไพ่ยิปซีนะครับ ปีนี้นะฮะเป็นปีที่คุณ จะต้องระวังเรื่องของอุบัติเหตุให้จงหนักนะครับ ให้ระวังเรื่องของจิตใจนะครับการวู่วามใจร้อนขาดสติยั้งคิดจะนำหายนะมาสู่คุณนะครับ ให้ผลดีกับคนที่ทำธุรกิจในด้านของการทุบตึกรับเหมาก่อสร้างต่อเติมบ้านนะครับ พวกสถาปนิกออกแบบอะไรต่างๆเกี่ยวกับอาคารบ้านเรือนก็มีส่วนที่จะทำให้การงานนั้นโดดเด่นพอสมควรนะครับแต่ก็ยังมีผลพวงของอันตรายปรากฏขึ้นมาอยู่โดยเริ่มต่อเนื่องมาตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนของปีที่แล้วนะครับจนกระทั่งถึง เดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ก็คือปลายปีที่ผ่านมา ใครนะฮะที่เกิดในเดือนมกราคมประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ในช่วงครึ่งปีแรกเนี่ยนะครับเจ้าชะตาจะมีจิตใจที่ร้อนรุ่มกระวนกระวายอารมณ์ร้อนวู่วามไม่ค่อยจะเป็นสุข ปีนี้คุณจะมีเกณฑ์การขัดแย้งค่อนข้างรุนแรงไม่ว่าจะเป็นกับภรรยากับคู่ครองคนรักกับหุ้นส่วนนะฮะกับเพื่อนร่วมงานหรือกับใครหลายๆคนนะครับดวงชะตาของคุณมาถึงจุดเปลี่ยนนะฮะ ที่เคยเลวร้ายอยู่แล้วเนี่ยนะฮะจะกลับเลวเลวร้ายลงไปอีกเป็นเพราะอารมณ์ของคุณนั่นเองนะครับและที่สำคัญเนี่ยนะครับ คุณจะต้องมีจิตใจที่หนักแน่นและก็มั่นคงอย่ายอมแพ้ต่ออุปสรรคที่สำคัญเลยนะฮะคุณจะต้อง มีจิตใจที่เต็มเปี่ยมไปด้วยพลังแห่งคุณธรรมนะครับโดยให้คุณมีศีลห้าบริสุทธิ์นะครับเพราะช่วงเดือนมกราคมของปีแรกเนี่ยนะฮะคนที่เกิดในเดือนมกราคมปีห้าเจ็ดให้ระวังเคราะห์อุบัติเหตุจากการ ถูกเหล็กแหลมทิ่มแทงการอุบัติเหตุทางรถยนต์นะฮะการเดินทางไกลให้ระวังเรื่องของอุบัติเหตุ กับคู่ครองคนรักนะฮะใครที่มีครอบครัวอยู่แล้วเนี่ยนะฮะต้องระวังให้จงหนักเกี่ยวกับเรื่องของการเลิกลาหย่าร้างกันนะครับ ส่วนสำหรับใครนะฮะที่มีอุปสรรคในเรื่องของการงานระวังนะฮะคุณจะตกงานแบบคาดไม่ถึงนะฮะการงานจะมีอุปสรรคติดติดขัดขัดทำให้คุณล้มเหลวไม่เป็นท่า เพราะนั้นเนี่ยนะฮะในเริ่มต้นปีนี้นะนะฮะใครที่เกิดในเดือนมกราคมเนี่ยนะฮะจิตใจจะต้องหนักแน่นคุณจะต้องไม่ฟังเสียงข้างนู้นข้างนี้คุณจะต้องเป็นตัวของตัวเองการตัดสินใจทุกอย่างจะต้องยืนอยู่บนพื้นฐานของความเป็นจริงนะฮะคุณจะต้องมีจิตใจที่มั่นคงในทุกๆเรื่องโดยเฉพาะในเรื่องของการงานนะครับคุณจะมีเกณฑ์นะฮะที่ถูกจะคุณมีเกณฑ์ที่จะออกงานที่จะตกงานแบบ ฟ้าผ่าเปรี้ยงลงมาทำให้คุณตกงานไปเลยนะครับส่วนสถานการณ์รอบๆตัวนะฮะคุณจะถูกเพ่งเล็งจากเจ้านายนะฮะจะถูกเพ่งเล็งจากผู้หลักผู้ใหญ่ คุณจะมีโอกาสนะฮะไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ในเรื่องของการติดต่อเกี่ยวกับสถานที่ราชการนะครับคุณจะมีเรื่องให้จะต้องขึ้นโรงขึ้นศาลในช่วง ต้นปีนะฮะในช่วงต้นปีของคนที่เกิดในเดือนมกราคม ต้องระวังให้ดีนะฮะคุณจะมีปัญหาตรงนี้ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับให้ระวังการงัดข้อการไม่ลงรอยกันซึ่งกันและกันกับคนที่แข็งกว่านะครับทางด้านความรักคุณจะรู้สึกว่าคุณเหนื่อยคุณท้อแท้เต็มทีถึงเวลาแล้วที่คุณจะเปลี่ยนอะไรใหม่ๆนะฮะแต่สิ่งที่คุณคิดนั้นค่อนข้างที่จะผิดเพราะนั้นทางที่ดีที่สุดเนี่ยนะครับใครที่เกิดในเดือนมกราคมในช่วงครึ่งปีแรกขอให้ใจเย็นๆนะฮะขอให้ไหว้พระสวดมนต์แล้วก็ทำสมาธินะครับ ไม่จำเป็นต้องไปเปลี่ยนชื่ออะไรนะฮะขอแค่คุณมีจิตใจที่ตั้งมั่นไหว้พระสวดมนต์แล้วก็ลงท้ายด้วยการทำสมาธิอุทิศส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวรนะครับพยายาม ดูจิตใจของตัวเองระลึกถึงจิตใจระลึกพุทโธพุทโธอยู่อย่างนี้ตลอดนะฮะไม่ต้องไปสนใจกับสภาพแวดล้อมรอบข้างนะฮะแล้วจิตใจของคุณจะหาทางออกได้ด้วยตัวคุณเองนะครับ คุณนะครับแม้มีเรื่องหนักๆให้เหนื่อยมีเรื่องหนักๆให้ท้อแท้ให้มีเรื่องหนักๆให้ทรมานแต่คุณยังมีส่วนดีอยู่บ้างเกี่ยวกับ เด็กๆนะฮะจะช่วยทำให้คุณเนี่ย อารมณ์ดีขึ้นอารมณ์แจ่มใสมากขึ้นหรือเพื่อนเก่าๆที่อยู่ต่างถิ่นต่างแดนจะมีโอกาสกลับมานะฮะและช่วยประสานงานประสานรอยร้าวหรือถ้าพูดเป็นแบบ ดูดีหน่อยนะฮะเหมือนนักการเมืองเขาก็บอกว่าเป็นโซ่ข้อกลางอะไรประมาณนี้นะฮะจะช่วยเกี่ยว เรื่องราวต่างๆให้มันปฏิปต่อกันได้ในที่สุดนะครับ การงานนะฮะคนที่เกิดในเดือนมกราคมปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ให้ระวังเรื่องของการงานถูกงานถูกเลิกจ้างถูกไล่ออกจากงานตกงานนะครับ การเงินมีเหตุให้ต้องใช้จ่ายมีเหตุให้ต้องสูญเสียหลายๆเรื่องนะครับไม่ว่าจะเป็นการตกแต่งบ้านการสูญเสียเพราะอุบัติเหตุ การสูญเสียเพราะถูก โจรกรรมนะครับการเงิน อุปสรรคก็คือเรื่องของจิตใจเรื่องของการเรื่องที่คุณ กำลังทำอยู่ณปัจจุบันนี้นะฮะอุปสรรคนะครับ ส่วนทางด้านความรักบอกได้เลยว่าความรักคุณดูไม่ค่อยจะสดใสเอาซะเลยในช่วงต้นปีนะครับ มาดูที่มกราคมนะครับคุณจะมีเรื่องเกี่ยวกับขึ้นลงขึ้นศาลมีเรื่องให้จะต้องวิ่งเต้นไปโน่นมานี่เกี่ยวข้องกับสถานที่ราชการบ่อยๆนะครับโดยเฉพาะด้านเอกสารสัญญานะฮะคุณจะต้องดูให้ดีถ้าใครที่คิดจะทำธุรกิจใหม่ๆในช่วงต้นปีนะครับ เดือนกุมภาพันธ์นะฮะเดือนกุมภาพันธ์ทุกอย่างจะค่อยๆดีขึ้นนะฮะการเงินของคุณแม้จะมีเข้ามาเยอะแต่คุณจะมีรายจ่ายค่อนข้างที่จะสูงรออยู่ข้างหน้านะครับและ support ดวงคุณจะได้ผู้ชายผิวขาวนะครับทุกเพศนะฮะไม่ว่าจะเป็นเพศหญิงเพศชายคุณจะได้ ผู้ชายผิวขาวนะครับ อายุอานามใกล้เคียงกับคุณนะครับพูดจาดีเป็นนักธุรกิจที่ดูแล้วน่าเชื่อถือจะเข้ามาช่วยเหลือในเรื่องของการงานในเรื่องของการเงินในเรื่องความรักทุกๆเรื่องทำให้คุณมีโอกาสดีมากขึ้นทำให้คุณมีกำลังใจที่จะต่อสู้มากขึ้นแต่นะฮะคุณจะมีปัญหากับเจ้านายนะครับผมบอกไว้ก่อนนะครับใครที่ทำงานเนี่ยนะฮะจะมีปัญหากับเจ้านายจะมีปัญหากับคนที่อายุมากกว่าลักษณะผอมสูงผิวเนื้อดำแดงนะครับต้องระวังให้ดีๆนะฮะ เดือนมีนานะครับทั้งในเดือนมีนาการเงินของคนที่เกิดในเดือนมกราคมนะครับช่วงเดือนมีนาคือจริงๆแล้วมันเริ่มดีมาตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์นะฮะแต่ว่าการเงินเนี่ยดีก็จริงนะฮะแต่คุณมีรายจ่ายก้อนใหญ่รออยู่ข้างหน้าแล้วพอเดือนมีนานะครับเดือนมีนาคมคุณมีเรื่องให้จะต้องใช้จ่ายเรื่องของการเงินอีกแม้จะมีเงินเข้ามาจากทางโน้นทางนี้บ้างแต่คุณก็ยังคงมีเรื่องให้ต้องจับจ่ายใช้สอยอยู่ไม่ขาดมือทีเดียวนะครับ พอเดือนเมษานะฮะเดือนเมษายนวันปีนี้ผมบอกไว้ก่อนเลยนะฮะใครที่เกิดในเดือนมกราคมนะครับปีนี้ไม่เป็นปีที่ดีสำหรับคุณเลยนะฮะ ใครนะครับที่คิดจะเริ่มต้นทำธุรกิจอะไรใหม่ๆผมบอกได้เลยว่าช่วงครึ่งปีแรกห้ามคุณทำธุรกิจทุกสิ่งทุกอย่าง ห้ามเริ่มต้นกิจการใหม่ๆห้ามลงทุนห้ามร่วมหุ้นกับใครทั้งนั้นเพราะสิ่งที่จะตามมามีแต่เรื่องคอขาดบาดตายมีแต่เรื่องเจ็บตัวคุณจะสูญเสียเงินก้อนใหญ่จากหลายๆอย่างทั้งอุบัติเหตุนะฮะทั้งเรื่องของการงานมีปัญหาติดขัดทั้งการขัดแย้งกับญาติผู้ใหญ่ทั้งการขัดแย้งกับเจ้านายคุณจะมีแต่เรื่อง เข้ามาไม่ได้ขาดสายนะฮะ แล้วยิ่งในช่วงเดือนเมษายนให้ระวังเรื่องของข้ออุบัติเหตุจากการเดินทางให้ระวังเรื่องอุบัติเหตุทางรถยนต์การเดินทางต่างถิ่นต่างแดนการเดินทางข้ามประเทศคุณจะมีปัญหาติดติดขัดขัดในทั้งคุณจะมีปัญหาเรื่องของเอกสารสัญญานะครับเดือนเมษานะพฤษภานะครับคุณจะขัดแย้งกับญาติผู้ใหญ่รุนแรงบางทีบางครั้งเป็นชนวนเหตุทำให้คุณอาจจะต้อง ถึงขั้นเขาเรียกว่าลงไม้ลงมือกันเพื่อแย่งชิงอะไรบางสิ่งบางอย่างนะครับ ดวงของคนที่เกิดในเดือนมกราคมประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ช่วงครึ่งปีแรกเนี่ยนะครับบอกได้เลยว่าไม่เหมาะที่จะลงทุนทำทุกๆสิ่งทุกๆอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องงาน เรื่องเงินเรื่องอุปสรรคและก็เรื่องของความรัก คุณไม่มีโชคในช่วงครึ่งปีแรกนะครับบอกได้เลยว่าทุกสิ่งทุกอย่างดูจะมืดมนไปหมดแต่ทางออกของคุณก็ยังพงพอมีอยู่บ้างนะครับ เรามาดูกันว่าวิธีแก้ไขที่จะทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันดีขึ้นต้องทำยังไงบ้างหนึ่งเลยนะฮะใครที่เกิดในเดือนมกราคมเอาปากกามาแล้วจดเลยนะครับ หนึ่งเลยคุณจะต้องมีจิตใจที่ตั้งมั่นนะครับจิตใจตั้งมั่นใจเย็นอยู่อย่างสมถะ ให้มองทุกอย่างเป็นธรรมชาตินะครับคุณจะต้องรู้สึกว่าสิ่งรอบข้างที่มันเกิดขึ้นณปัจจุบันนี้เนี่ยนะครับเป็นเพราะผลกรรมที่ คุณได้เริ่มก่อไว้ตั้งแต่ปลายปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ที่ผ่านมาพอมาถึงช่วงต้นปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด สิ่งที่คุณก่อไว้มันก็เลยรุนแรงมากขึ้นเพราะนั้นเนี่ยนะฮะในเมื่อถึงเวลาที่ชีวิตมันหยุดนิ่งแล้วมันจะเอาคืนทุกสิ่งทุกอย่างเราก็จะต้องยอมให้เขาบ้างนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือการสร้างศาลาการประเรียนนะฮะจำไว้ให้ดีนะฮะการสร้างกระเบื้องมุงหลังคาโบสถ์นะครับแล้วก็การถวายสังฆทานยานะครับอันนี้คือเป็นทางออกเล็กๆน้อยๆนะครับแล้วก็การ ไหว้พระสวดมนต์แล้วก็ทำสมาธินะครับผมแนะนำวัดป่ามณีการนะครับเหมือนเดิมไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะฮะวัดป่ามณีการหรือว่าจะเป็นวัดที่พระรามห้าก็คือวัดสังฆทานนะครับเข้าไปแล้วก็ทำสมาธิวิปัสสนาอย่างน้อยที่สุดประมาณครึ่งชั่วโมงนะฮะทุกวันนี้หมอกิจเองก็ทำสมาธิวันหนึ่งก็ประมาณชั่วโมงหนึ่งนะฮะวันละชั่วโมงอย่างต่ำนะครับเพื่อที่จิตใจมันจะได้สบายๆหน่อยจะได้ไม่ต้องเครียดไม่ต้องซีเรียสเวลามีคนเม้นอะไรเข้ามานะฮะก็มีบ้างนะครับ สรุปโดยรวมแล้วนะฮะดวงของคนที่เกิดในเดือนมกราคมเนี่ยจริงๆแล้วอยากจะพูดเยอะๆนะฮะอยากจะบอกเยอะๆว่ามันจะมีอะไรบ้างนะครับแต่ว่ามันเป็นภาพรวมๆโดยทั้งหมดเอาเป็นว่าผมจะสรุปให้ง่ายๆเลยก็คือทางด้านการงานนะฮะคุณจะมีปัญหาติดขัดในเรื่องของการงานการงานคุณจะมีปัญหาติดขัดเพราะ ขัดแย้งกับผู้ใหญ่กับเจ้านายนะฮะทำให้การงานของคุณในช่วงครึ่งปีแรกไม่ค่อยจะสู้ดีสักเท่าไหร่นักแต่จะมีผลดีอยู่บ้างกับคนที่ทำธุรกิจด้านการ ทุบตึกก่อสร้างอาคารบ้านเรือนรับเหมาก่อสร้างนะครับแล้วก็ พวกที่เป็นทนายความนะครับพวกที่เป็นตำรวจในการงานของคุณ อา อาจจะมีปัญหาบ้างนิดๆหน่อยๆนะฮะทางด้านการงานบอกได้เลยว่าคนที่เกิดในเดือนมกราคมการงานมีปัญหาการงานไม่ค่อยจะสู้ดีให้ระวังจะถูกไล่ออกจากงานถูกตกงานขัดแย้งกับเพื่อนร่วมงานขัดแย้งกับญาติผู้ใหญ่ และที่สำคัญเนี่ยในเรื่องของ <coughs> ในเรื่องของการงานของคุณเนี่ยคุณมีปัญหาหลายๆอย่างที่จะต้องแก้ไขโดยด่วนนะฮะ ทางด้านการเงินนะครับเริ่มต้นมาช่วงต้นปีแรกเนี่ยดูเหมือนจะดีขึ้นนะฮะในช่วงเดือนกุมภาพันธ์แต่มีรายจ่ายที่จะต้องรออยู่ข้างหน้าค่อนข้างที่จะใหญ่โตนะครับหนึ่งเลยนะฮะเป็นเรื่องของอุบัติเหตุที่คุณจะสูญเสียเงินค่อนข้างที่จะเยอะนะครับอุบัติเหตุนี้เกิดขึ้นแบบคาดไม่ถึงต้องระวังให้ดีในเรื่องของการเดินทางไกล และที่จะโดดเด่นที่สุดก็คือช่วงประมาณมกรานะครับมกรากุมภานะครับมกรากุมภากับเดือนเมษายนต้องระวังข้ออุบัติเหตุจากการเดินทางนะครับ ทางด้านอุปสรรคนะครับคุณจะเจอตอชิ้นคุณจะเจอตอขนาดใหญ่นะฮะทำให้งานของคุณสะดุด ทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณคาดคาดหวังไว้คุณจะไปไม่ถึงนะฮะ เพราะว่าครึ่งปีแรกไม่เหมาะสำหรับคนที่เกิดในเดือนมกราคมที่จะเริ่มทำธุรกิจอะไรใหม่ๆนะฮะ ทางด้านความรักนะครับคุณจะมีปัญหากับคู่ครองคนรักนะครับบางทีบางครั้งรุนแรงอาจจะต้องเลิกลาหย่าร้างกันในที่สุดนะครับโดยจะโดดเด่นที่สุดในช่วงเดือนเมษายนนะครับใครที่มีครอบครัวหรือมีปัญหาระหองระแหงกันอยู่ในช่วงนี้ขอให้ พยายามจิตใจเย็นๆนะฮะอย่านะครับถ้าจดทะเบียนสมรสกันอยู่อย่าไปหย่ากันโดยเด็ดขาดนะฮะเพราะเมื่อไหร่ก็ตามถ้าคุณหย่าขาดจากกันแล้วโอกาสที่จะกลับมาอยู่ด้วยกันได้เนี่ยค่อนข้างที่จะยากทีเดียวนะฮะเพราะนั้นเนี่ยนะครับใครก็ตามที่เกิดในช่วงเดือนมกราคมถ้าอยากจะรู้ว่าชะตาชีวิตจะเป็นยังไงบ้างก็โทรเข้ามาหาผมได้นะครับหมอกิต Surely นะฮะเบอร์เดิมศูนย์ เก้า หนึ่งนะครับหนึ่ง สี่ ห้า หนึ่ง ห้า เก้า หนึ่งนะครับโทรเข้ามาแล้วเรามาดูกันสดๆนะฮะกับผมตรงนี้ที่ตรงนี้นะฮะโดยการโทรเข้ามาแล้วเราจะรู้ว่าดวงชะตาเป็นยังไงอันนี้เป็นภาพรวมๆนะครับภาพรวมๆแต่ค่อนข้างที่จะเจาะลึกนิดหนึ่งกับผมหมอ กฤษณ์นะครับ คุณจะได้รับข่าวดีบ้างจากเพื่อนร่วมงานที่อายุใกล้เคียงกันหรืออีกกรณีหนึ่งก็คือจากเพศชายผิวขาวรูปร่างอ้วนท้วนสมบูรณ์นะครับจะเป็นคนที่ช่วยเหลือในเรื่องของการงานทำให้การงานที่มันติดขัดอยู่เนี่ยอาจจะค่อยๆลื่นไหลไปได้บ้างนะครับแต่ยังมีผลแห่งกรรมทำให้คนที่เกิดในเดือนมกราคมเนี่ยนะครับในช่วงครึ่งปีแรกเนี่ยมีปัญหาสงอสงแงะอยู่บ้างในเรื่องของการงานคุณจะเริ่มรู้สึกว่าการงานของคุณติดขัด คุณจะเริ่มรู้สึกว่าความรักของคุณมีปัญหาคุณจะเริ่มรู้สึกว่าอุปสรรคของคุณมาจากญาติผู้ใหญ่คุณจะเริ่มรู้สึกว่าการเงินของคุณมีเรื่องให้จะต้องจับจ่ายใช้สอยค่อนข้างที่จะเยอะ เพราะนั้นแล้วผมแนะนำให้ทำบุญด้วยการสร้างกระเบื้องมุงหลังคาโบสถ์สร้างศาลาการประเรียนสร้างหลอดไฟถวายสังฆทานยาแล้วที่สำคัญทำทุกอย่างเสร็จแล้วอย่างที่ผมบอกขอให้คุณเข้าโบสถ์ไหว้พระทำทำทำสมาธิจากนั้นนะฮะพอกลับมาถึงบ้านก็ให้คุณไหว้พระสวดมนต์แล้วก็ทำสมาธิอีกครั้งก่อนนอนทำอยู่อย่างนี้อย่างน้อยประมาณสิบห้าวันเป็นอย่างต่ำนะครับแล้วทุกอย่างมันจะค่อยๆดีขึ้นนะครับแม้จะไม่ดีมากแต่มันก็จะทำได้ในระดับหนึ่งทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างที่ของคุณที่กำลังติดติดขัดๆอยู่มันจะค่อยๆดีขึ้นตามลำดับนะครับ อันนี้คือดวงชะตาโดยรวมของคนที่เกิดในเดือนมกราคมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ในช่วงครึ่งปีแรกกับผมหมอ กฤษณ์ Surely นะครับ เดี๋ยวเรามาสรุปกันอีกรอบหนึ่งนะครับว่าคนที่เกิดเดือนมกราคมเนี่ยต้องทำอย่างไรบ้างหนึ่งเลยนะฮะห้าม ต่อเติมทางด้านธุรกิจนะครับห้ามทำธุรกิจห้ามขยับขยายธุรกิจในช่วงครึ่งปีแรกนะครับสองทางด้านการเงินห้ามให้ใครหยิบยืมโดยเฉพาะเจ้านายหรือว่าเพื่อนร่วมงานนะครับคุณจะมีปัญหา